ครับรถ M slash ครับ M slash คันนี้ใส่ลูกหกสิบเซรามิกน้ำลึกหัวเพชรครับแคมเดิมขยายฝาสูบเล็กน้อยนะครับล้วงให้นะครับแล้วก็ทำทำการ แคะล้วงฝาสูบให้ใหม่หมดบดวาล์วใหม่หมดนะครับแค่นี้ก็โอเคนะครับแล้วเปลี่ยนหัวฉีดเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซีซีนะครับสำหรับลูกสูบหกสิบมิลหนึ่งร้อยหกสิบห้าซีซีครับเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมช่างสอนวงศ์สว่าง วันนี้ครับ เป็น วันอาทิตย์วันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีสากลสองพันยี่สิบสอง วันนี้เรามารีวิวกันตอน สี่โมง สี่สิบนาทีครับ หรือว่าที่หกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ สำหรับรถที่มารีวิว ในวันนี้ก็เป็นรถ Yamaha m-slaz ครับ Yamaha m-slaz คันนี้เป็นรถของคุณชาวชาวอยู่กรุงเทพนะครับ คันนี้เคยได้ทำลูกอินโดไปแล้ว ก็นานแล้วครับก็เสื่อมสภาพไป ทีนี้ว่ากลับมาทำเป็นลูกหกสิบเซรามิกน้ำลึกหัวเพชรนะครับ ตามสไตล์ของช่างสอนนะครับก็ ไม่ได้ทำลูกอย่างเดียวครับอัพลูกหกสิบน้ำลึกหัวเพชรแล้วก็ยังมีทำฝาสูบด้วยครับ ฝาสูบก็มาขยายไอเสีย ให้เกือบเกือบถึงประเก็นนะครับขยายให้กว้างจะได้ไม่ร้อนเพราะว่าช่างสอนก็มีสูตร ลดความร้อนแล้วนะครับ คือทำแล้วจะจะไม่ร้อนเครื่องเครื่องยนต์จะไม่ร้อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วครับพร้อมบดวาล์วใหม่บดวาล์วใหม่ล้วงวาล์ว ล้วงไอดีไอเสียไอเสียนี่เปิดปากเลยครับให้ให้กว้างๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟิล์มกั้นวาล์วบดวาล์วใหม่ ครับ ก่อนหน้านี้มาก็ได้ เเจ้าของได้ไปทำเป็นลูก หกสิบมาแต่ว่าเป็นลูกตีเปาะ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับอ๋อช่างสอนก็มาทำเป็นเซรามิกครับ ตอนนี้ก็จบแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับพร้อมพร้อมใช้แล้วนะครับ แล้วก็มีทำ เกี่ยวกับพวกฝาสูบนะครับฝาสูบมีน็อต เกลียวหวานตัวยึดแคมหวานช่างสอนก็ไปทำตีเป็นเกลียวสปริงให้ไม่กินเนื้อที่นะครับก็แน่นแล้วตอนนี้แน่นแล้วครับ วาล์ว วาล์วก็ใช้แคมแคมเดิมแคม M slash แคมเดิมนะครับ ส่วนกล่องก็เป็นกล่องเดิมแต่ว่าหัวฉีดเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซีซีนะครับ หัวฉีดเปลี่ยนใหม่เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซีซีตอนนี้ดีครับแล้วก็น้ำมันก็ ปรับให้อยู่ในเกณฑ์พอดีลบโค้ดใน อี ซี ยู นะครับแล้วก็ปรับระดับน้ำมันใน อี ซี ยู ให้เรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้เสร็จวัดไฟชาร์จด้วยครับคันนี้ไฟชาร์จได้สิบสี่ครับได้สิบสี่โวลต์นะครับไม่ error แล้วก็ไม่เกินนะครับไม่ไม่ขาด ครับใช้ได้สบายๆตอนนี้สตาร์ทก็ติดง่ายดีอะไรดีหมดครับท่อไอเสียก็มีขยายปากให้เล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้เดินคอ ครับเพื่อเป็นการ save ค่าใช้จ่ายนะครับ save ค่าใช้จ่ายให้ ก็ถ้าเดินคอก็ไปอีกพันกว่าบาทนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดพันสองร้อย บาทนะครับอ่าทำทั้งวาล์วทั้งหัวฉีดอะไรพวกนี้นะครับชุดบนนะครับฟังเสียงดูครับ ฟังเสียงดูครับเพราะว่าตอนนี้ติดแล้วเรียบร้อยแล้ว ครับเครื่องยนต์ติดแล้วครับครับ ครับเร่งขึ้นไวมากเลยครับวู้เลยครับ นี่ครับดูวัดรอบนะครับ ครับ แบบนี้ก็ ใช้งานได้ดีวิ่งดีครับแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นก็ใช้ของผลิตภัณฑ์ Yamaha นะครับ ตรงรุ่นน้ำมันเครื่องก็ใช้ของ Idemitsu นะครับ semi synthetic ครับ อ่าสิบถึงห้าสิบ สิบถึงสี่สิบนะครับไม่ใช่สิบห้าสิบ สิบถึงสี่สิบ ก็ ตอนนี้ก็พร้อมใช้แล้วจะได้แจ้งให้เจ้าของมารับรถกลับบ้านได้ครับก็สำหรับ M slash นะครับ ก็ง่ายๆ ไม่มีปัญหาจบได้จบได้โดยไม่มีปัญหานะครับ Exciter M slash ตอนนี้เข้าเยอะครับเข้ามาที่ช่างสอนครับมาจบที่นี่ได้หมดนะครับก็ ฝากผลงานนะครับ สมาชิกทุกท่านอยากจะให้ช่างสอนได้ทำรถให้ก็ ทำที่ไหนไม่ถูกใจก็มาช่างสอนวงสว่างได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเพื่อนสมาชิกจาก YouTube จาก Facebook นะครับทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับลาไปเพียงเท่านี้โอกาสหน้าคงจะได้พบกันใหม่นะครับแต่คงคันใหม่ก็น่าจะเป็น Exciter วันพรุ่งนี้ก็น่าจะเข้ามานะครับเพราะว่ามีสั่งออเดอร์ไปแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้โอกาสดีพบกันใหม่วันข้างหน้าครับสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม